สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะครับก็ฟุตบอลค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะวันนี้ครับผมจัดมา7คู่เช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกฮอลแลนด์นะลีกสวีเดนลีกของรัสเซียลีกของเบลเยียมแล้วก็ไฮไลท์ในค่ำคืนวันนี้จะมีพรีเมียร์ลีกอยู่1คู่จะเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะบุกไปเยือนไบรตันนะครับก็ทั้งหมดทั้ง7คู่ในวันนี้นะครับผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับและแน่นอนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฮอลแลนด์เอเรดิวิซีลีกนะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างฮีโรวีนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไอนด์โฮเฟ่นคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอาเบเลนสตาร์สตาดิโอนจะเตะกันในเวลา 5:45 นะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะแกว่งค่อนข้างจะสวิงนะครับบางสำนักก็เป็นฝั่ง PSV นะต่อที่ราคาครึ่งควบลูกบางสำนักก็เป็น PSV ต่อที่ราคา1ลูกบางสำนักก็เป็น PSV นะต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักเนี่ยราคาจะไหลไปที่ฝั่งทีมเยือนอย่าง PSV ต่อที่ราคาลูกครึ่งสังเกตนะครับราคาก็ค่อนข้างจะไหลแรงเอาเรื่องนะราคาณตอนนี้ก็ไหลมาที่ PSV ต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับราคาน้ำเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮีโรวินนะถ้าเราอยู่รองฝั่งฮีโรวินเจ้าบ้านราคาน้ำเจอที่ 1.88 ถ้าเราไปต่อฝั่ง PSV ราคาน้ำเจอที่ 2.02 นะครับก็เรทราคานะฮะดูเหมือนว่าจะเปิดมาแพงนะครับแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาภาพรวมฟอร์มเล่นจะเห็นชัดเลยว่าฝั่ง PSV นะครับผลงานค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเทียบกับฝั่งฮีโรวินที่ผลงานยังคงเอาแน่เอานอนมาได้ถึงแม้ว่านัดล่าสุดฮีโรวินจะชนะมานะครับจาก5เกมเนี่ยฮีโรวินชนะได้1เกมเสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมอย่างที่บอกเกมล่าสุดฮีโรวินเอาชนะเฮราเคิลอาเมโลไปด้วยสกอร์2-0ส่วนการทำเงินครับฮีโรวินทำเงินได้3เกมนะฮะแล้วก็มีพาลบไป2เกมเทียบกับฝั่ง PSV ที่ผลงานค่อนข้างจะนิ่งกว่าเยอะเรียกได้ว่า PSV ผลงานโหดเอาเรื่องนะครับจาก5เกมนี้เนี่ย PSV ชนะได้ถึง4แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวสังเกตเกมรุกของ PSV นะครับจาก5เกมครับ PSV ยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง14ลูกนะครับเรียกได้ว่าเกมรุกก็โหดเอาเรื่องโดยที่3เกมหลังสุดของ PSV ก็ชนะมา3เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะ Excelsior ไป 2-0 เอาชนะ AZ อักมาทีมแกร่งจากลีกฮอลแลนด์อีกหนึ่งทีมนะชนะได้ถึง 5-1 นะฮะแล้วก็เป็นการเอาชนะวิเซตอันเนมไป 6-0 นะครับก็ต้องยอมรับว่าคู่นี้เนี่ยสถิติและผลงานแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ Head to Head ก็เป็นฝั่ง PSV เก็บชัยชนะได้เหนือฝั่งฮีโรวีนนะครับโดยที่5เกมหลังสุดนี้เนี่ยฮีโรวีนไม่เคยเอาชนะ PSV ได้เลยเสมอไป2แล้วก็เป็นฝั่ง PSV เอาชนะไปได้3เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ PSV เปิดบ้านเอาชนะฮีโรวีนไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับคู่นี้นะผลงานบนตารางคะแนนนะครับฝั่ง PSV ก็รั้งอันดับที่1นำจ่าฝูงตอนนี้นะแข่งไปแล้ว30นัดมีอยู่81คะแนนคะแนนก็โหดเอาเรื่องเทียบกับฝั่งฮีโรวินที่มีอยู่เพียงแค่36แต้มนะครับจากการลงเล่นไป30นัดเท่ากันนะ เทียบสถิติต่างๆเนี่ยจะเห็นชัดว่าฝั่ง PSV โหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะครับก็เกมรุกของ PSV จาก 30 เกมนะกดได้ถึง 95 ลูก เรียกได้ว่าขาดอีก 5 ลูกก็จะครบ 100 ประตูนะ แล้วก็จาก 30 นัดเสียไปเพียงแค่ 17 ประตูเพียงเท่านั้น ฉะนั้นจากราคาลูกครึ่งที่เปิดมาดูเหมือนว่าราคาจะแพงนะแต่ถ้าเรามามองฟอร์มแล้วก็เทียบสถิติต่างๆเนี่ยราคานี้มันไม่แพงสำหรับ PSV เลยนะครับ ฉะนั้นเกมนี้ผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่าง PSV ไอนด์โฮเฟ่น คาดว่าวันนี้ PSV ไอนด์โฮเฟ่น จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ และคาดว่าวันนี้ PSV จะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับข้ามมากันที่ศึกสวีเดนออสเวนคานหรือว่าลีกของสวีเดนนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างฮัมสตัดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฮัมมาบี้คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามออยันวอลนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็ดูว่าราคาค่อนข้างจะสวิงเหมือนกันนะและเริ่มเดิมทีนะจะเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างฮัมมาบี้ต่อที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นฮัมมาบี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็บางสำนักเป็นฮัมมาบี้ต่อที่ราคาปอนะครับแต่ดูเหมือนว่าราคาณตอนนี้จะลงมาที่ฝั่งฮัมมาบี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกเพียงเท่านั้นราคาณตอนนี้นะครับอยู่ที่ฝั่งฮัมมาบี้ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮัมสัตราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.97 ถ้าเราไปต่อฝั่งฮัมมาบี้ราคาน้ำเจอที่ 1.93 นะครับก็คู่นี้นะจากเรทราคาที่เปิดมาผมมองว่าก็ราคาค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อเนื่องจากทั้ง2ทีมผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ฝั่งฮัมสัตนะครับจาก5เกมเนี่ยชนะได้2แล้วก็แพ้ไป3เกมนะส่วนการทำเงินฮัมสัตทำเงินได้2เกมแล้วก็พาลบไป2เกมวัดผลจาก4เกมหลังสุดนะครับต่างจากฮัมมาบี้ผลงานก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับจาก5เกมหลังสุดนะครับฮัมมาบี้ชนะไป3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮัมมาบี้นะฮะแพ้กับฮักเคนไปด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนการทำเงินนะฮัมมาบี้ทำเงินได้2เกมแล้วก็พาลบไป2เกมวัดผลจาก4เกมหลังสุดนะฮะแล้วก็ผลงานบนตารางคะแนนนะครับทั้ง2ทีมก็ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่เนื่องจากลีกสวีเดนเพิ่งเปิดมาเพียงแค่4นัดเพียงเท่านั้นนะครับฮัมสัตเจ้าบ้านรั้งอันดับที่10มีอยู่คะแนนจากการลงเล่นไป4นัดส่วนฝั่งฮัมมาบี้รั้งอันดับที่7มีอยู่6คะแนนเท่ากันนะครับก็สังเกตนะทั้ง2ทีมนะครับก็ชนะกับแพ้เนี่ยก็เป็นผลงานเทียบเท่ากันเลยนะถ้ามองแค่ผลงานในลีกส่วน Head to Head นะครับคู่นี้ก็หนักไปทางเสมอสักส่วนใหญ่นะโดยที่ 5 เกมหลังสุดนะครับฮัมสัตเก็บชัยชนะได้1นัดแล้วก็เสมอกันไป4นัดโดยที่ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับฮัมมาบี้ไม่เคยเอาชนะฮัมสัตเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮัมมาบี้เปิดบ้านเสมอกับฮัมสัตไปด้วยสกอร์2-2เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเทียบผลงานทั้ง2ทีมถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันไม่ว่าจะเป็นผลงานของฤดูกาลที่แล้วหรือว่าฤดูกาลก่อนหรือแม้กระทั่งณฤดูกาลนี้ครับผลงานที่เห็นถ้าเราสังเกตนะลีกสวีเดนเพิ่งเปิดมา4นัดนะทั้ง2ทีมก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันไปนะครับฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือนฮัมมาบี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมว่าด้วยความที่ทั้ง2ทีมสูสีกันจัดคู่นี้ผมอ่านว่าฮัมสตัดเจ้าบ้านจะไม่แพ้คาบ้านนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฮัมสตัดจะยันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับยังอยู่กันที่ศึกสวีเดนออสเตรเลียนหรือว่าลีกสวีเดนอีกหนึ่งคู่นะครับที่ผมคัดมานะก็จะเป็นคู่ของเยอร์การ์เดนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมัลโม่คู่นี้จะเตะกันที่สนามเทเลทูอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งมัลโม่ทีมเยือนต่อที่ราคาปปนะราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่มัลโม่ทีมเยือนต่อที่ราคาปปถ้าเราไปลองฝั่งเยอร์การ์เดนเจ้าบ้านราคาน้ำเจอที่ 2.03 ถ้าเราไปต่อฝั่งมัลโม่ราคาน้ำเจอที่ 1.87 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่เรียกได้ว่าเป็นทีมระดับท็อปของลีกสวีเดนด้วยกันทั้งคู่แต่ว่ามัลโม่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเอาเรื่องก็ไม่แปลกที่เกมนี้จะเป็นมัลโม่บุกมาต่อจากผลงานที่ผ่านมานะครับก็ดูว่ามัลโม่บุกมาต่อได้อย่างไรสังเกตนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะเยอร์การ์เดนก็ผลงานดูดีนะจาก 5 เกมครับเยอร์การ์เดนชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดนะฮะเป็นเกมที่เยอร์การ์เดนแพ้กับ AIK โซนาไปด้วยสกอร์2-0ส่วนการทำเงินครับนับเพียงแค่ 4 เกมเยอร์การ์เดนทำเงินไป 2 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมเทียบกับฝั่งมัลโม่ที่ 5 นัดหลังสุดถ้าวัดกันทุกรายการนะมัลโม่ชนะมา 5 เกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มัลโม่นะครับเปิดบ้านเอาชนะเวเตรัส SKFK ไปได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนการทำเงินจาก 5 เกมครับมัลโม่ทำเงินได้ 4 เกมแล้วก็มีพานลบไป 1 เกมแต่ว่าผลงานเฮดเวทก็ถือว่าค่อนข้างจะสวนทางกันเลยนะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดก็กลายว่าเป็นฝั่งมัลโม่ทีมแกร่งเนี่ยไม่เคยเอาชนะเยอร์การ์เดนได้เลยในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้นะครับโดยที่เยอร์การ์เดนชนะไป 3 แล้วก็เสมอกันไป 2 เกมเกมล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเป็นมัลโม่เปิดบ้านเสมอกับเยอร์การ์เดนไปด้วยสกอร์0-0ครับส่วนการทำเงินจาก 5 เกมสุดที่ 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะก็เป็นฝั่งเยอร์การ์เดนทำเงินได้ 5 เกมรวดในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแต่อย่างที่บอกครับเลยเปิดมานะเป็นฝั่งมัลโม่ทีมเยือนต่อที่ราคาปผมมองว่าด้วยความที่มัลโม่เป็นทีมระดับท็อปของลีกสวีเดนอีกหนึ่งทีมนะและผลงานณชั่วโมงนี้ของมัลโม่ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเกมในลีกนะครับชนะมา 4 เกมติดต่อกันส่วนฝั่งเยอร์การ์เดนนะเกมในลีกชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็เกมล่าสุดก็ไปแพ้กับโซน่าไปด้วยความที่มัลโม่ฟอร์มนิ่งกว่าเยอะบวกกับมัลโม่ณชั่วโมงนี้กำลังมั่นใจถึงแม้ว่าเยอร์การ์เดนก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งของลีกสวีเดนแต่ผมมองว่าณชั่วโมงนี้มัลโม่ดูเหนือกว่าจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นมัลโม่ต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมัลโม่คาดว่าวันนี้มัลโม่มีดีพอที่จะบุกมาเก็บ3แต้มออกไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 กันบ้างนะครับก็ข้ามไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกรัสเซียและคู่นี้ครับก็เป็นเกมดาร์บี้แมตช์เมืองมอสโกจะเป็นคู่ระหว่าง CSKA มอสโกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตักมอสโกนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเว็บอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่ง CSKA นะราคาน้ำเจอที่ 1.90 ถ้าเราไปวางฝั่งสปาร์ตักราคาน้ำเจอที่ 2.00 นะครับก็คู่นี้ราคาก็ถือว่าค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อเนื่องจากทั้ง 2 ทีมก็ผลงานยังไม่ค่อยเปรี้ยงปังสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานครับก็สังเกตนะทั้ง 2 ทีมฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งแต่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านนะ CSKA ถือว่าฟอร์มดูดีกว่าเล็กน้อยโดยที่เจ้าบ้านครับ5นัดหลังสุดนี้เนี่ย CSKA มอสโกก็ชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดนะฮะเป็นเกมที่ CSKA นะแพ้คาบ้านให้กับเทเลกอตนี่ไปด้วยสกอร์2-1ส่วนฝั่งสปาร์ตักครับฟอร์ม5นัดหลังสุดสปาร์ตักชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่าง CSKA ผลงานดูดีกว่าถึงแม้ว่าเกมล่าสุดนะฮะ CSKA จะแพ้มาถ้าเทียบกับสปาร์ตักที่เกมที่แล้วก็ถือว่าระเบิดฟอร์มเก่งนะบุกไปเอาชนะลอสต็อปได้ด้วยสกอร์5-1นะครับผลงานในเกมล่าสุดก็ถือว่าสวนทางกันอย่างแรงเลยนะแต่ถ้าเรามาเทียบ head to head จาก 5 นัดหลังสุดนะครับถือว่าผลงานค่อนข้างจะไม่ทิ้งกันมาก 5 เกมหลังสุด CSKA ชนะไป 1 เสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นฝั่งสปาร์ตักเอาชนะไปได้ 2 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันนะก็เป็นเกมที่สปาร์ตักเปิดบ้านเสมอกับ CSKA ไปด้วยสกอร์2-2 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าผลงานไม่ต่างกันเลยนะครับ CSKA มอสโกนะอยู่อันดับที่ 6 แข่งไป 24 นัดมีอยู่ 37 คะแนนถ้าเทียบกับสปาร์ตักนะมีอยู่ 38 คะแนนจากการลงเล่นไป 24 นัดเป็นสปาร์ตักนะมีคะแนนมากกว่า CSKA อยู่ที่ 1 คะแนนเพียงเท่านั้นและถ้าเรามาเจาะลึกนะครับเกมเหย้าเกมเยือนของทั้ง 2 ทีมวัดผลงานจากในลีกที่ผ่านมาฝั่ง CSKA ผลงานในบ้านค่อนข้างจะดูดีนะในบ้าน CSKA จาก 12 เกมชนะได้ 7 นะฮะเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 2 เกมยิงได้ 25 แล้วก็เสียไปเพียงแค่ 14 ประตูเทียบกับฝั่งสปาร์ตักเกมเยือนฤดูกาลนี้จาก 12 นัดนะฮะชนะได้ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 เกมนะยิงได้ 17 จากเกมเยือนแล้วก็เสียไปถึง 18 ลูกเรียกได้ว่าเกมเยือนของสปาร์ตักก็ยังคงเป็นจุดอ่อนอยู่ฉะนั้นครับจากภาพรวมและหลายราคาที่เปิดมาในวันนี้นะก็เปิดมาที่ราคาเสมอส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้ก็มีโอกาสสูงมากนะที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมองหาผู้ชนะใน 90 นาทีคู่นี้ผมเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่าง CSKA มอสโกผมมองว่า CSKA มอสโกวันนี้มีดีพอที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ ข้ามมากันที่ศึกเบลเยียมโปรลีกนะ จะเป็นคู่ระหว่างรอยัล อันท์เวิร์ปจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูนิยงแซงกิลุสนะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโบซิสสตาดิโอนจะเตะกันในเวลา 1:30 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันก่อนเลยนะครับ ผลงานบนตารางคะแนนถือว่าทั้ง 2 ทีมเป็นทีมระดับท็อปของลีกเบลเยียมนะ ฝั่งรอยัลเว็บตอนนี้รั้งอันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 30 นัด มีอยู่ 52 คะแนน เทียบกับฝั่งแซงกิลุตอนนี้นำจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 นะครับ แข่งไปแล้ว 30 นัด มีอยู่ 70 คะแนนนะครับสถิติผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าแซงกิลุสค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นอย่างมาก ส่วน Head to Head 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ซึ่งในรอบเกมของทั้ง 2 ทีมที่เจอกันนะครับ ฝั่งรอยัลเว็บนั้นชนะไป 2 นัด แล้วก็เสมอกันไป 3 นัด โดยที่ 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมได้เคยเจอกันนะครับ ฝั่งแซงกิลุสไม่เคยเอาชนะรอยัลอันเว็บได้เลย เกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่รอยัลอันเว็บเปิดบ้านเสมอกับแซงกิลุสไปด้วยสกอร์1-1 เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นถือว่าทั้ง 2 ทีมณชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นไม่สู้ดีเลย ฝั่งรอยัลเว็บชนะได้ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่รอยัลเว็บบุกไปเอาชนะเซอร์เคิลบูชมาได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนการทำเงินครับรอยัลเว็บทำเงิน ส่วนการทำเงินครับรอยัลอันเวิร์ปทำเงินได้1เกม ยกไป1เกมแล้วก็พาลบไป3เกมนะครับเทียบกับฝั่งแซงกิรุที่ผลงานย่ำแย่ไม่แพ้กันแซงกิรุในรอบเกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง4เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แซงกิรุเปิดบ้านแพ้ให้กับคลับบรูชไปด้วยสกอร์2-1 ส่วนการทำเงินครับในรอบเกมหลังสุดของแซงกิรุตแซงกิรุตไม่เคยทำเงินได้เลยจาก 5 เกมหลังสุดนี้นะครับถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานที่ผ่านมานะก็เป็นรอยัลอันเวิร์ปดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าเรามาดู rate ราคาคู่นี้นะ rate ราคาคู่นี้ก็แรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นราคาเสมอนะครับก่อนที่หลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่ทีมเยือนอย่างแซงกิรุตต่อที่ราคาปปราคาหน้าตอนนี้ราคามาอยู่ที่แซงกิรุตทีมเยือนต่อที่ราคาปปถ้าเราไปลองฝั่งรอยัลอันเวิร์ปราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.80 ถ้าเราไปต่อฝั่งแซงกิรุตราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.11 นะครับก็คู่นี้อย่างที่บอกครับเทียบกันในแง่ของชื่อชั้นเนี่ยนะครับชื่อชั้นของทั้ง2ทีมก็ไม่เป็น2รองใครแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่า ฝั่งแซงกิรุตผลงานย่ำแย่สุดนะ4เกมสุดแซงกิรุตแพ้มา4เกมรวดเทียบกับฝั่งรอยัลเว็บที่เกมล่าสุดก็กระเตื้องขึ้นมาบ้างมีเกมชนะเป็นเกมชนะเซอร์เคิลบูธไป 1-0 นะครับฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งแซงกิรุตต่อที่ราคาปปผมมองว่าด้วยความที่แซงกิรุตชั่วโมงนี้ก็ยังคงกู่มีกับ บวกกับรอยัลเว็บเองก็มีฟอร์มการเล่นที่กระเตื้องขึ้นมาบ้างเกมนี้ผมขอเลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างรอยัลเว็บคาดว่าวันนี้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยรอยัลเว็บจะเปิดบ้านยันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 6 นะครับศึกพรีเมียร์ดัตหรือว่าลีกของฮอลแลนด์ก็ยังมีอีกหนึ่งคู่จะเป็นคู่ระหว่าง Go Ahead Eagle จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเดอะอาเดลาฮอสจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดต่อที่ราคา1ลูกราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเลยนะราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เฟเยนูร์ดต่อที่ราคา1ลูกถ้าเราไปลองฝั่งโกเฮดราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.03 ถ้าเราไปต่อฝั่งเฟเยนูร์ดราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.81 นะครับราคาน้ำอยู่ที่ 1.87 นะครับซึ่งราคาเปิดมาผมมองว่าราคานี้มันไม่แปลกเลยเนื่องจากเฟเยนูร์ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งของลีกฮอลแลนด์นะยิ่งถ้าเราไปมองถึงผลงานณชั่วโมงนี้ของทั้ง2ทีมนะครับเทียบฟอร์มก็เล่นจาก 5 นัดหลังสุดนะครับโกเฮดนะฮะชนะได้1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โกเฮดแพ้กับ FC อูเชตไปด้วยสกอร์2-1 ส่วนการทำเงินโกเฮดทำเงินได้2เกมแล้วก็มีพาลบไป3เกมนะครับและฝั่งทีมเยือนเฟเยนูร์ดฟอร์ม5นัดหลังสุดสังเกตจะชัดนะในรอบเกมหลังสุดนี้เฟเยนูร์ดไม่เคยแพ้ให้ใครเลยครับชนะไป4แล้วก็เสมอไป1เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเยนูร์ดเปิดบ้านเอาชนะ NEC ไนเมเกนไปได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนการทำเงินครับเฟเยนูร์ดทำเงินได้2เกมแล้วก็มีพาลบไป3เกมนะครับเทียบฟอร์มเนี่ยผมมองว่าเฟเยนูร์ดวันนี้ฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะส่วน Head to Head 5 นัดหลังสุดก็สถิติเทไปทางฝั่งเฟเยนูร์ดอีกแล้วครับท่านนะครับก็ 5 นัดหลังสุดเป็นเฟเยนูร์ดเอาชนะเหนือโกเฮดได้ทั้ง 5 นัดรวดสังเกตผลสกอร์บางเกมนะเป็นเฟเยนูร์ดถล่มแหลกใส่โกเฮดด้วยนะครับฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เกมนี้เรทราคาจะเปิดมาที่ 1 ลูกบวกกับผลงานบนตารางคะแนนโกเฮดอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 30 นัดมีอยู่ 42 คะแนนเทียบกับฝั่งเฟเยนูร์ดตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 30 นัดมีอยู่72 คะแนนท่านผู้ชมก็ฟังไม่ผิดนะ 72 คะแนนเนี่ยเป็นเฟเยนูร์ดมีคะแนนมากกว่าโกเฮดอยู่ที่ 30 คะแนนด้วยกัน เรียกได้ว่าผลงานและฟอร์มการเล่นและมาตรฐานแตกต่างกันอย่างลับแน่นอนจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นเฟเยนูร์ดต่อที่ราคา1ลูก ซึ่งคุณเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยครับไปตามฟอร์มไปตามผลงานที่ผ่านมาแน่นอนคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมถ้าเราเลือกเชียร์เฟเยนูร์ดวันนี้ครับเราก็จะได้ลุ้นอยู่2อย่างนะครับไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 7 นะครับ เรามาปิดท้ายในคู่พรีเมียร์ลีกในคู่นี้ และเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนในวันนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างนกนางนวลไบรตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอเม็กสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันก่อนเลยนะครับ เจ้าบ้านครับไบรตันรั้งอันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 32 นัดมีอยู่ 44 คะแนน ส่วนฝั่งซิตี้ณชั่วโมงนี้ยังรั้งอันดับที่ 3 อยู่นะครับ แข่งไปแล้ว 32 นัดมีอยู่ 73 คะแนนก็เป็นซิตี้นะ มีคะแนนน้อยกว่าลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลอยู่ไม่มาก และแน่นอนครับซิตี้ก็ยังคงเป็นทีมแคนดิเดตลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อยู่นะครับ ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้นะครับก็เป็นอาร์เซนอลนะ อยู่อันดับที่ 1 อาร์เซนอลเล่นไป 34 นัด มีอยู่ 77 คะแนน เมื่อวานครับลิเวอร์พูลก็แข่งนัดที่ 34 นะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลนะแพ้กับเอเวอร์ตันไป 2-0 ทำให้ลิเวอร์พูลมีคะแนนอยู่ที่ 74 คะแนน ส่วนซิตี้มีอยู่ 73 คะแนนเนี่ยซิตี้มีคะแนนน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่ 1 แต้มนะครับ แต่ว่าซิตี้แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่ 2 นัด นั่นหมายความว่าถ้าเกมนี้ซิตี้ชนะซิตี้จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 แทนลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ยังแข่งน้อยกว่าทั้งอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลอีก 1 นัดด้วยกันนะครับ ส่วน Head to Head ครับคู่นี้ก็เจอกันทีไรก็บอลจะไปออกทางหน้าของแมนซิตี้ซะส่วนใหญ่นะ 5 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันครับไบรตันไม่เคยเอาชนะซิตี้ได้เลย เสมอกันไป 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งซิตี้เอาชนะไปได้ 4 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเรียกได้ว่าฟอร์มก็สวนทางกันอย่างแรงนะไบรตันฟอร์มไม่ดีเลยนะครับจาก 5 นัดหลังสุดไบรตันชนะได้ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมท้ายตารางอย่างเบิร์นลีย์ไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนการทำเงินไบรตันทำเงินได้ 1 เกมยกไป 2 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมนะครับเทียบกับฝั่งซิตี้ที่สถานการณ์กำลังลุ้นแชมป์อยู่ณตอนนี้ซิตี้ชนะได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม ในรอบ5เกมหลังสุดนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เคยแพ้ใครเลย ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซิตี้เล่นเกม FA คัพและเป็นการเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนการทำเงินครับซิตี้ทำเงินได้ 2 เกมยกไป 2 เกมแล้วก็พาลบไป 1 เกมนะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันภายใต้การคุมทีมของเรเบโตเดแชบี้วันนี้ไบรตันก็ยังคงประสบปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บค่อนข้างเยอะเรียกได้ว่า เดเชบี้เองก็ยังคงปวดหัวไม่น้อยเนื่องจากผู้เล่นตัวหลักที่มีการเจ็บก็ไล่เรียงกันเป็นหางว่าวเลยนะไม่ว่าจะเป็นคารุมิโตมะซอลลี่มาร์แจ็คฮินเซวูดเจมมินเนอร์บิลลี่กิลมอร์เอวันเฟอร์กูสันอดัมเวบสเตอร์ทาริกแลมตี้คูริโอเอนซิโซแล้วก็ประสิทธิ์เอสปุติยานเทียบกับฝั่งซิตี้ครับผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บก็จะมีเพียงแค่รายเดียวนะก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับโดยที่2รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีจอห์นสโตนกับฟิลโฟเดนโดยที่วันนี้ครับคาดว่าไบรตันเองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็จะใช้บาร์ตแฟร์บุเกนรับ 4 คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นโจเอนเวลมันฝั่งซ้ายก็จะใช้อีกอร์ฮูริโอโดยที่คู่สนามวันนี้ก็จะมีลุยส์ดังจะเล่นคู่กับเยนพอลฟานเฮเกนนะครับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะเป็นปาสกาลโกสนะฮะจะเล่นคู่กับคาร์ลอสบาเลบาโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นซิมองอเดนกายาคุบโมเดอร์แล้วก็ชาวเปโดนาเปาวันนี้จะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างแดนนี่เวเบกจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาวันนี้ซิตี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 เช่นเดิมนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็จะเป็นเอเดซอนโมเรสโดยรับ 3 คนครับก็จะมีคายวอลเกอร์ลูเบนเดอัสแล้วก็จอสโกกัวเดียโดยที่แผงมิดฟิลด์4คนก็จะใช้เชอร์มี่โดกูโรดี้โมเนโอคันจีแล้วก็แจ็คกิลลิตนะครับเพย์เมเกอร์2ตัวนี้คาดว่าจะใช้แบกโดซิวาจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเควินเดอบอยหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นโอกาสของยูเลนอันวาเลสจะลงล่าตะข่ายในวันนี้เทียบกันในแง่ของขุมกำลังก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งแมนซิตี้ขุมกำลังดูเหนือกว่าชัดเจนถึงแม้ว่าซิตี้วันนี้จะขาดเออร์ลิงฮาแลนด์หรือแม้กระทั่งขาดฟิลโฟเดนแต่ด้วยขุมกำลังชุดนี้ซิตี้เองก็ยังคงดูเหนือกว่าไบรตันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับดูเหมือนว่าบางสำนักจะเป็นซิตี้ต่อที่ราคา1ลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าบางสำนักจะเป็นซิตี้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งก่อนที่ทุกๆสำนักราคาไหลมาตรงกันนะไหลมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคาไหลมาที่ซิตี้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งไบรตันเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 ถ้าเราไปต่อฝั่งแมนซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.96 นะครับราคานี้ก็เปิดมาถือว่าค่อนข้างจะสวยอยู่นะเนื่องจากไบรตันเองสถานการณ์ณตอนนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับไบรตันนะอยู่กลางตารางรั้งอันดับที่10เนี่ยเรียกได้ว่าแรงจูงใจในเกมนี้น้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนนะครับไบรตันก็ทำได้เพียงแค่ทำผลงานให้ดีสุดต่อหน้าแฟนบอลตัวเองส่วนฝั่งแมนซิตี้สถานการณ์ณตอนนี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดบวกกับความเก๋าเกมหรือว่าขุมกำลังตัวหลักของซิตี้นะครับก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้เลยนะโดยเฉพาะในรายของเควินเดอบรอยน์หรือแม้กระทั่งแบร์นาร์โดซิวาที่นัดที่แล้วก็กดประตูชัยเป็นซิวายิงเอาชนะเชลซีมาได้ 1-0 ผมมองว่าด้วยศักยภาพทีมแล้วก็มาตรฐานทีมที่ต่างกันเป็นอย่างมากบวกกับไบรตันนะขุมกำลังตัวหลักเจ็บค่อนข้างจะเยอะชุดที่มีอยู่ก็เรียกได้ว่าเป็นชุดพิการพอสมควรเลยวันนี้ผมมองว่าไบรตันน่าจะต้านยาก ฉะนั้นจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง เกมนี้ผมว่าทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้อย่างไม่ยากย้ำนะครับว่าอย่างไม่ยากในเกมนี้ผมอ่านว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยิงเกินเลยราคาที่ต่อรองคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 7 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆคิดว่าคู่ไหนเนี่ยมันใสๆหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับฮีโรวีนกับ PSV ไอนด์โฮเฟ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมอย่าง PSV ต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ PSV คู่ที่2ฮัมสัตกับฮัมมาบี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนฮัมมาร์บี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ฮัมสัตคู่ที่3เยอร์การ์เด้นกับมัลโม่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนมัลโม่ต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มัลโม่คู่ที่4ครับ CSKA มอสโกกับสปาร์ตักมอสโกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่าง CSKA คู่ที่5รอยัล อันท์เวิร์พกับแซงต์ กิลลุสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแซงต์ กิลลุสต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่อันเวิร์ปคู่ที่6ครับโกเฮดิเกิลกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเฟเยนูร์ดต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เฟเยนูร์ดและคู่ที่7ไบรตันกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนซิตี้ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยๆกันทุกหน้านะครับสวัสดีครับ